นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุม ร่วมกับผู้ประกอบการสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อหารือแนวปฏิบัติ กรณีปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งในกลุ่มแรงงานไทยและต่างด้าวว่า ตามที่ได้มีมติให้ปิดแคมป์ก่อสร้าง งดการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงาน ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม สิบ จังหวัด เป็นเวลาหนึ่งเดือนนั้น ในช่วงเวลาดังกล่าวกระทรวงแรงงานจะจ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด สิบเก้า เนื่องจากสถานประกอบการถูกปิดตามคำสั่งศบค โดยให้สำนักงานประกันสังคมจ่ายเป็นเงินสดร้อยละห้าสิบของค่าจ้างให้กับคนงานทุกๆห้าวัน พร้อมดูแลเรื่องอาหารทุกมื้อตลอดหนึ่งเดือน ตามรายชื่อที่นายจ้างรับรองวันต่อวัน ตลอดเวลาการปิดแคมป์ก่อสร้าง ซึ่งจะมีระบบการตรวจสอบแรงงานที่จะได้รับการเยียวยา โดยจะต้องอยู่ในแคมป์ก่อสร้างหากไม่อยู่จะไม่ได้รับเงินชดเชยดังกล่าว ทั้งนี้กระทรวงแรงงานจะประสานกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกหรือสวอปแก่แรงงานทุกคนในแคมป์ หากตรวจพบเชื้อจะนำเข้าสู่การรักษาตามขั้นตอน ส่วนผู้ที่ตรวจและไม่พบเชื้อจะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมทั้งการเฝ้าระวังตรวจสอบทุกโรงงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะหรือ Bubble and Seal
ข่าวจากมีการคนงานออกไปเท่านั้นเท่านี้ ผมเรียนกับทางสมาคมกับทางท่านนายกสมาคมแล้วว่า ส่วนน้อยนะครับ เพราะว่ามาตรการที่รัฐดูแลที่จะช่วยเหลือเนี่ยได้มีความชัดเจนนะครับ ว่าจะดูแลแบบไหน ดูแลอย่างไรนะครับ แล้วก็พี่น้องที่เป็นคนงาน พี่น้องผู้ใช้แรงงานอยู่ที่แคมป์แล้วก็ได้รับค่าจ้างในการหยุดงานจากกระทรวงแรงงาน ในส่วนนี้ก็เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ประกอบการเองก็มีความยากลำบากในเรื่องของการหยุดงานหนึ่งเดือน ขยายสัญญางานหรืออะไรต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ผมต้องทำหน้าที่ในการประสานต่อๆไป
นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทำความเข้าใจกับนายจ้างผู้ประกอบการให้เข้มงวดมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของลูกจ้าง รวมทั้งกรมการจัดหางานจะเข้าไปตรวจสอบหากพบว่ามีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจะดำเนินการนำเข้าสู่ระบบทำให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป
นายทศพลกฤตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กล่าวถึงมาตรการเยียวยาหลังปิดแคมป์คนงานก่อสร้างเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่า สำนักงานประกันสังคมซึ่งมีหน้าที่ดูแลการเบิกจ่ายสิทธิประโยชน์ของลูกจ้าง ผู้ประกันตน จะจ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่สบคสั่งปิด โดยจะได้รับเงินชดเชยร้อยละ ห้าสิบ ของค่าจ้าง ซึ่งประกันสังคมจะจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้าง ผู้ประกันตนตามรายชื่อที่นายจ้างรับรอง ตลอดเวลาการปิดแคมป์ โดยจะมีระบบตรวจสอบว่าลูกจ้างผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินชดเชย จะต้องอยู่ในแคมป์ก่อสร้าง หากไม่อยู่หรือมีการเคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัย ก็จะไม่ได้รับเงินชดเชยดังกล่าวสำหรับลูกจ้างผู้ประกันตนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่รับผิดชอบ จะเข้าไปตรวจสอบและขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง เพื่อให้ลูกจ้างผู้ประกันตนได้รับสิทธิประโยชน์อย่างครบถ้วน พร้อมทั้งขอความร่วมมือสถานประกอบการให้ดูแลเรื่องอาหารของคนงานทุกมื้อตลอดหนึ่งเดือนที่ปิดแคมป์ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคแบบ Bubble and Seal เพื่อไม่ให้คนงานเคลื่อนย้ายและมีการเดินทางข้ามพื้นที่คลัสเตอร์ หรือชุมชนที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนัก เช่นโรงงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยในพื้นที่ระบาดจะมีการตรวจเชิงรุก และจะฉีดวัคซีนให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้ขึ้นทะเบียนแจ้งความประสงค์ไว้